ชาวราศีกรกฎวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนเกิดของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะสำหรับเดือนเกิดของชาวราศีกรกฎ ซึ่งชาวราศีกรกฎนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมโดยประมาณนะคะ ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำก็หมายความว่าเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟ เป็นคนที่คิดมากบางคนนะคะมีลักษณะของคนเป็น เจ้าสำอางมีนิสัยคล้ายผู้หญิงอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะเป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่มีรูปร่างดี แล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีอาจจะมีความที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นการงานของชาวราศีธาตุน้ำบางคนบางท่านมีงานที่หนักมากเลยนะคะเป็นการงานที่มันหนักหน่วงที่มันคุณต้องรับผิดชอบโดยลำพังเพียงคนเดียวนะคะแบกรับภาระเรื่องของการงานแบบประมาณว่าเยอะมากทำให้คุณนั้นอาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบสูงหน่อยนะคะในช่วงของจังหวะเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะสำหรับอาจจะเป็นผู้ชายที่อายุ 20 อัพขึ้นหน่อยนะคะอาจจะว่าจบการศึกษาใหม่ๆอยากจะทำธุรกิจอาจจะลงทุนทำเงินให้กับตัวเองนะคะอาจจะมีการลงทุนในหุ้นในคริปโตเคอเรนซีในเรื่องของบล็อกเชนในเรื่องของเงินดิจิตอลหรือในเรื่องของการเล่นหุ้นในต่างประเทศในตลาดหลักทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะคะหรืออาจจะนำเงินนี้ไปบริหารจัดการในเรื่องของการปล่อยกู้หรือเป็นพนักงานการเงินการธนาคารก็เป็นไปได้ด้วยหรือเป็นพนักงานสินเชื่อฝ่ายไฟแนนซ์อะไรแบบนี้นะคะที่ อาจจะเป็นของบริษัทต่างๆที่เกี่ยวกับไฟแนนซ์สินเชื่อการปล่อยเงินอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือ อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่ว่าคุณอาจจะนำไปลงทุนในธุรกิจก็ได้นะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวของความรักเก่าเกิดขึ้นนะคะคนรักเก่าย้อนคืนกลับมาหาคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะคนรักเก่าคิดถึงหรืออาจจะพบเจอคนที่มีลักษณะของการความแตกต่างกันในด้านของอาชีพอายุ วัฒนธรรมด้านของการศึกษาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเป็นเรื่องราวของการที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะอาจจะมีความที่อายุมากกว่าเยอะหรือเด็กกว่าเยอะอะไรแบบนี้หรือเป็นคนรักเก่าหวนคืนกลับมาหาคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่มีการงานรู้สึกว่าจะขยายสาขาหรือมีการงานที่มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือกำลังรอคอยข่าวสารในเรื่องของการงานอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของการรอคอยว่า จะมีเรื่องราวการตอบรับจากลูกค้าหรือการติดต่อกลับของ การที่คุณทำงานในเรื่องการหมุนธุรกิจในเรื่องของการขายแฟรนไชส์ในเรื่องของการขยายสาขาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีออเดอร์ตอบรับจากลูกค้าเหล่านั้น หรือคุณรอคอยฝากข่าวสารอะไรต่างๆอยู่ในเรื่องของการงานนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับข่าวดีได้เกิดขึ้นนะคะ ได้คว้ามาสู่ชัยชนะที่คุณรอคอยข่าวสารนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่จะได้มาซึ่งชัยชนะนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคุณจะมีความที่จะก่อเกิดเรื่องของการที่ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณกระทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรือการงาน แต่บางคนบางท่านนั้นมีเรื่องราวของการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันในหน้าที่การงานนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออาจจะเป็นการแข่งขันในเรื่องของการทำงานกันนะคะ อาจจะมีความที่คืออาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจก็เป็นไปได้ที่มีการแข่งขันกันสูงในช่วงของภาวะช่วงนี้เพราะว่ามีคนตกงานเยอะแล้วก็หันมาประมาณว่าขายของในโซเชียลมีเดียกันมีการไลฟ์สดกัน แล้วก็อาจจะขายคลิปคล้ายๆกัน แล้วบางคนบางท่านก็มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรแบบนี้มีการที่ใช้เป็นในการแข่งขันในเชิงธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นการเงินก็ได้ขยายขึ้นนะคะ มีการเติบโตในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ การเงินนั้นก็เป็นเงินที่มันขยายออก อาจจะเป็นว่าเพราะคุณได้ขยายสาขาออกไป แล้วก็มีข่าวดีประสบความสำเร็จการเงินก็เลยเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนให้กับคุณนะคะ อีกมากเลยนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นมีเรื่องราวของการพันธนาการตัวเองอยู่ค่ะ เป็นเรื่องราวของการที่ว่าไม่ทราบว่าคุณมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของความรัก คุณอาจจะไปหลงรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ทั้งๆที่รู้ว่าเขามีเจ้าของแล้ว แต่คุณยังปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นไม่ทราบว่าเขามีคนรักนะ คุณยังหลงรักเขาแล้วก็ยังรักเขาอยู่ทำเป็นปิดหูปิดตายังพันธนาการตัวเองอยู่กับความที่ คือประมาณว่าปัญหาเหล่านั้นคุณไม่รับรู้อะไรแบบนี้นะคะ คุณไม่รับรู้ว่าเขามีคนที่3หรือปัญหาการงานของคุณตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของความที่อาจจะทำงานในเรื่องของมันไม่ดีต่อใจ คุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นงานที่มันผิดกฎหมาย เป็นงานที่มันเกิดความทุจริตเกิดขึ้น หรืองานที่มันไม่ถูกต้อง แต่คุณก็ต้องยอมทำเพราะว่าคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้บางทีเจ้านายอาจจะสั่งคุณ คุณไม่อาจที่จะ ฝ่าฝืนเจ้านายได้อะไรแบบนี้ หรือตัวคุณเองเป็นคนทำทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นความผิด แต่คุณเองก็ยังทำนะคะ นั้นก็เป็นเรื่องราวบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเมียเก็บ อาจจะเป็นตัวคุณเองในตอนนี้มีภาวะของการที่ว่าเป็นคนที่คือประมาณว่าชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีความคืออารมณ์อ่อนไหวง่าย เป็นคนที่ ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว เป็นคนที่คือประมาณว่าจะมีความ สวยมีเสน่ห์เป็นคนที่มีอารมณ์เซนซิทีฟเป็นคนที่ชอบคิดอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าผู้หญิงจับได้ไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นเมียเก็บเป็นกิ๊กเป็นมือที่3ของใครก็ได้ หรือถ้าผู้ชายจับได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าอาจจะมีสาวสวยเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นกิ๊กเป็นเมียเก็บของคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วก็มีความทะเยอทะยานในเรื่องของการงาน มีการทำหน้าที่ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เป็นคนที่ไม่หยุดฝัน เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความก้าวหน้าในตัวเอง ก็มุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีความ คืออยากจะให้ตัวเองมีชีวิตที่ก้าวหน้ากว่านี้ อยากจะมีชีวิตที่มันเจริญรุ่งเรืองกว่านี้ อยากจะมีอะไรที่มันแบบประมาณว่า คือไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่มีการทะเยอทะยาน ถ้าเป็นหน้าที่การงานก็หมายความว่าไม่อยู่แบบ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันเดิมๆ มีการสอบ มีการทำผลงาน มีการที่จะขยายตัวเองให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง มีการทะเยอทะยานแบบนี้ หรือถ้าเป็นธุรกิจก็คือไม่หยุดนิ่งกับที่มีการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง มีการที่อาจจะเป็นการที่จะ ประมาณว่า แผ่ขยายสาขาออกไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวราศี กรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ